ถ้าขยันแล้วรวยจริง ไม่งั้นคนที่แบกข้าวสารในตลาดก็คงจะรวยไปนานแล้ว นั่นมันก็จริง แต่ถ้ามองในมุมที่กลับกันแล้วล่ะ ชีวิตเขามีค่ามากแค่ไหน กับการที่เขาต้องมาออกแรง เอาตัวไปคลุกคลีกับฝุ่นละอองของข้าว ฝุ่นละอองจากกระสอบป่าน บางคนก็แพ้ถึงขั้นต้องคันตามเนื้อตามตัว การทำงานทุกครั้งก็อยู่ภายใต้ความเสี่ยง จะให้ทำยังไงได้ ในเมื่อคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ผมยังเคารพและนับถือพวกเขามากกว่าอีก คนเราเกิดมาบนโลกนี้ ล้วนแล้วแต่ปรารถนาที่จะรวยกันทั้งนั้นแหละ ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะดำเนินชีวิตให้ถูกทาง โดยการไม่ไปอยู่บนความทุกข์ของใครหรือไม่ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ ก็ใช่ว่าจะสำคัญเท่าเกิดมาแล้วมีคุณค่าของความเป็นคน เพราะฉะนั้น จงอย่ายึดติดกับโชคชะตาและก็วาสนาที่ได้เกิดมา ขอให้ยึดติดและก็ภูมิใจในคุณค่าแล้วก็ความสามารถของตนเอง วันนี้คุณทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วหรือยัง โปรดอย่าลืมนะว่า ทุกอาชีพมีเกียรติเหมือนกันหมด